เออเนี่ย ถ่ายเลยแล้วก็บอกคุณวรันยิง ต้องใกล้กันก็ได้ใกล้ๆก็ได้ให้ดูเลย
อ๋อ นี่ไงศูนย์อรัญยิงผมอ่ะ
ถ่ายรถ ผมให้ผม
หยุดกัน ค้างเงี้ย
แล้ว เขายิงประมาณกี่นัด
สี่นัดครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินแล้วเราก็หนีเลย
หนีเลยครับ
แล้วก็ ตรงนี้ใช่ไหมที่เราออกมา
ใช่ครับ
เป็นบริเวณเอาชี้ ตอนนั้นเราลากอะไรมาอยู่ฮะ
ผมเอามะม่วงแก้วขมิ้นครับ
คือไม่ได้ไปวิ่งอะไรเถื่อนกับเขาเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มีผิดกฎหมายครับแน่นอนครับผมมี ใบอะไรให้หมดครับถูกต้อง
เท่าไหร่
3083
เหรอ3083
ครับ
เป็นรถหมายเลขทะเบียน3083แล้วเป็นวีออสเหรอ
เป็นวีออสครับโตต้า
แล้วตอนนั้นเรา เขาตามไปด้วยไหมตอนที่เราจับ
ตอน เขาตามไปที่หลังคือชุด ศุลกากรชุดแรกจับผมได้แล้ว แล้วเขาตามไปที่หลัง
รถคันนั้นนะฮะ
ครับรถเก๋งคันนั้นอ่ะตามไปที่หลังตามไปถึงที่ว่าเขาจับผมได้แล้ว
แล้วเห็นเหตุการณ์ยังไงฮะ
ผมขี่รถออกมาแล้วผมมาชะลอตรงเนี้ยมันมีรถมาปาดหน้าผม
ครับ
ปาดไปรถเก๋งนี่
สีอะไรฮะ
สีขาวครับ แล้วผมก็เลยหักออกซ้าย
หมายเล ขทะเบียนดู
มันเห็นไม่ชัดพี่ เพราะว่ามันไฟต่อไฟใส่กันเลยไงเพราะหน้ารถเขาก็จะมาใส่หน้ารถผมเหมือนกัน แล้วผมออกไปแล้วตอนนี้ต้องใส่รถโกศลมาทางนี้แหละ
อ๋อ
ออกจากหมู่บ้านเขาลูกช้างเนี่ย ก็ต่างคนต่างไปเลยพี่ได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่งผมอะ
เราเห็นรถคันยิงอ่ะชัดไหม
รถคันยิงอ่ะเป็นโตโยต้าวีออส
หมายเลข
ชัดเลยพี่